สวัสดีค่ะราศีพิจิก ราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม 2567 ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤศจิกาถึง 14 ธันวา วันนี้แม่หมอมาทำคลิปตอนเช้าอากาศดีมาก อากาศสดใส มีเสียงกบเสียงเขียด เสียงนกเพราะวัดเป็นเขตอภัยทาน มาได้ background สวยๆ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอเลือกไพ่ให้กับชาวราศีพิจิก ในช่วงเช้าวันนี้ เช้าที่อากาศสดใส เป็นดวงแบบโดยรวมอาจไม่ตรงทุกเรื่องนะคะ หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ สนใจเช็คดวงส่วนตัวแอดมาได้ที่ dr.MALITAROT ถึงจะทราบดวงของตนเองแบบตรงๆทั้งหมดได้เลย ทั้งหมดได้เลย อันนี้ก็เลือกไพ่ เลือกไพ่ เลือกไพ่ให้ดูเลยนะ จริงๆแล้วทุกครั้งเนี่ยเลือกไพ่ทุกครั้ง แต่บางครั้งก็ไม่ได้เอาลง เพราะเราคิดว่าอยากทำคลิปให้มันกระชับให้มันไวอย่างนั้นนะคะ ก็มีท่านผู้ชมสงสัยนะคะ เอ๊ะว่าเลือกไพ่หรือเปล่า เลือกนะ เลือกนะ เราเลือกทุกครั้งค่ะ เลือกทุกครั้ง ครบแล้วราศีพิจิก ราศีพิจิก พลังงานของราศีพิจิก เป็น King of Cups เป็น King of Cups พลังงานดีมาก พลังงานเป็นราชา พลังงานเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับหน้าที่การงาน เป็นผู้นำทำงานเก่ง อารมณ์ร้อนนิดนิด Nine of Swords ระวังนะคะ การหงุดหงิด การทำงาน การกระทบกระทั่งกัน ในเดือนกรกฎาคมสำหรับราศีพิจิก มี Ace of Swords มีมงกุฎอยู่ปลายดาบนั่นหมายถึงว่าหน้าที่การงานมีความสำเร็จ สองไม้ กิจการราบรื่น การติดต่อเจรจาดี ไพ่พระสังฆราช มาดูซิว่าไพ่พระสังฆราชเตือนเรื่องอะไร เป็นคนใจบุญ ราศีพิจิก ใจบุญใจอ่อนขี้สงสาร โดนเอาเปรียบ โดนหักหลังเพราะความใจดีมีไม่หมด แต่ได้ดิบได้ดีเพราะบุญเพราะวาสนานะ ราศีพิจิก 10ไม้ ถึงแม้งานจะยุ่งงานจะเยอะ มีความรับผิดชอบเยอะทำงานหนักเป็นคนแบก เป็นคนแบกนี่ไม่ใช่เป็นลูกน้องบริวารนะ คือเป็นระดับหัวหน้าที่จะต้องแบกอะไรไว้หลายๆอย่าง แบกทั้งปัญหา แบกทั้งงาน แบกทั้งเรื่องบริวารลูกน้องที่จะต้องดูแลความรับผิดชอบสูง สูง สูงไปเลยอย่างเงี้ย ต้องใช้เสียงแบบนี้เลยนะ ความรับผิดชอบสูง สี่ดาบ สี่ดาบ ระวังปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน ระวังปัญหาที่เกิดขึ้น ให้รีบแก้ไขซะ ถ้าหน้าที่การงานมีปัญหาให้รีบแก้ไข ก่อนที่มันจะบานปลายหรือว่าแก้ไขยาก หรือแก้ไขไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรนะ อย่าดองไว้ เรียกว่าอย่าดองงาน อย่าดองงาน อย่าให้งานมีปัญหาหลายสิ่งหลายจุด เพราะเดี๋ยวนานวันเข้าจะแก้ไขยากมาก คือราศีพิจิกจะปวดหัว Seven of Cups Seven of Cups เป็นคนที่ชอบทำธุรกิจ ชอบทำงาน ชอบทำหลายๆอย่าง ชอบการเรียนรู้ ชอบการค้นคว้า ไอ้ Seven of Cups เนี่ย หรือว่ากำลังมีเป้าหมายในใจ อยากซื้อที่ อยากซื้อตึก อยากทำธุรกิจ อยากทำธุรกิจเพิ่ม อยากได้สิ่งของแก้วแหวนเงินทอง ข้าวของเงินทอง มีมากมายหลายต่อหลายสิ่ง โปรเจกต์ในหัวเนี่ยเยอะมากเลย ราศีพิจิก กำลังค่อยๆทยอยทำ กำลังค่อยๆแบบเริ่มกำหนด แล้วก็ลงมือทำ เพราะทุกอย่างไม่ได้สามารถสร้างทั้งหมดได้อะค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะมีเวลาให้กับมันพอหรือเปล่าสำหรับราศีพิจิกนะ นั่นไง King of Wands จึงเป็นเดือนที่อะไรที่ยังไม่สามารถลงมือได้ก็คอยไปก่อน รอจังหวะดีๆก่อนได้ค่ะ รอจังหวะดีๆแล้วค่อยสร้างแล้วค่อยเริ่ม7เหรียญ พลังงานของราศีพิจิกดีตรงที่ว่าคอยก่อนได้ รอก่อนได้ แล้วทุกอย่างก็จะได้ก่อร่างสร้างตัวเป็นรูปเป็นร่าง แบบนั้นนะคะ ค่อยเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ค่อยๆทยอย ค่อยๆวางแผน ค่อยๆจัดการ เพราะเรื่องธุรกิจการงาน เรื่องของการทำอะไรที่มันใหญ่โตอย่างเงี้ยนะ มันจะต้องรอจังหวะ รอความพร้อม ถึงจะลงมือได้ ถึงจะสร้างได้ ถึงจะเริ่มได้ แต่งานหลักๆที่มีอยู่แล้ว สามารถลุยได้เลย มีอุปสรรคบ้างไม่เป็นไร สำเร็จ สำเร็จ ปลายดาบตรงนี้นะ คือความสำเร็จ คือหน้าที่การงานดี ดีแล้วดีอีก มั่นคงแล้วมั่นคงอีก หน้าที่การงานเติบโตด้วยความสามารถ ด้วยพลังแบกของตนเอง เป็นคนที่แบกทุกอย่างแม้กระทั่งความรู้สึก บางครั้งอึดอัด บางครั้งเหนื่อยก็ทน ทนได้ เจอปัญหายากแค่ไหนก็ทนได้ ทนได้รอได้ เพราะฝึกตนมาดี เพราะมีความเข้มแข็งมากพอ King of Cup เนี่ยเป็นคนอดทนต่อทุกสิ่งเลยนะ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ในเรื่องปัญหาในเรื่องของการแก้ไขสำหรับชาวราศีพิจิก เป็นลักษณะของคนที่ มีทรัพย์สินเยอะ มีความสามารถเยอะ หน้าที่การงานก็สูง นี่คือพลังงานเด่นๆเลย เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ครบรสจริงๆสำหรับราศีพิจิก มีสีสันสนุกเหนื่อย โชคลาภการเงินมาเต็มๆ Knight of Swords ระวังศัตรูคู่แข่งอีกอย่างหนึ่ง ระวังศัตรูคู่แข่งดังนั้น ราศีพิจิกจึงจะต้อง ให้เหนือ ความสามารถต้องให้เหนือทุกครั้ง จะต้องเตรียมทุกครั้ง ความสามารถของคู่แข่งมีแค่นี้ เราจะต้องขึ้นไปอีกเยอะ เขามี10เราต้องไปละ50ถ้าเขามี10เรามี5นี่คือแพ้ราบคาบเลยนะ จะบอกให้ราศีพิจิก คุณอย่าไปออมมือให้กับคู่แข่งเด็ดขาด ความสามารถคุณสูง คุณไม่จำเป็นต้องออมมือให้ใครในเรื่องของการทำงาน เป็นตัวของตัวเองและทำงาน ทำหน้าที่ของเราให้มันประสบผลสำเร็จ จะเป็นเรื่องที่ดี เราไม่ควรที่จะ ตามใคร เราไม่ใช่ผู้ตามค่ะราศีพิจิก เราคือผู้นำ ต้องนำกว่าคนอื่นไป ทุกก้าว ต้องนำทุกก้าว ต้องนำทุกก้าวนี่คือเราต้องฝึกปรือ เราจะต้องมีความสามารถ เราจะต้องเรียนรู้ ให้เราเก่งขึ้น ให้เราเชี่ยวชาญมากขึ้น ธุรกิจการงานของราศีพิจิกจะไปได้สวยเลย ไปได้สวยเลย ส่วนในเรื่องของไอ้ความดี King of Cup เนี่ยเป็นคนใจดีใจกว้างทุ่มเท เปย์เก่ง รักเพื่อนพ้องรัก มักมีน้ำใจให้กับคนรอบข้างสำหรับราศีพิจิกพลังงานเนี่ยนะ แต่ว่าพลังงานแบบนี้เนี่ยมักเสียรู้คน เพราะเป็นคนไม่ระแวง ไม่ได้โง่แต่ไม่ได้ระแวง มีอีกอย่างหนึ่งคือคนเราอ่ะมันแกล้งโง่ได้แต่อย่างโง่จริง โง่จริงนี่หมายถึงไว้ใจจนไม่เหลือ เตรียมใจไว้บ้างไม่เผื่อไว้บ้างไม่เผื่อกันไว้บ้าง กันความผิดพลาดจากคนอื่นกันการเอาเปรียบจากคนอื่น ถ้ารู้อยู่แล้วว่าถ้าทรงจะประมาณแบบเห็นแก่ตัวเข้ามาในชีวิตของราศีพิจิก ก็อย่าไปยุ่งอย่าไปข้องแวะอะไรมาก ห่างๆไว้บ้าง เพราะการมองโลกในแง่ดีอ่ะ มันก็ดี <coughs> แต่มันอาจจะทำให้เราพลาดท่าเสียทีกับคนที่เห็นแก่ตัวได้นะคะระมัดระวังคนที่เห็นแก่ตัวที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ที่เข้ามาในชีวิตไม่เยอะหรอก แต่มันก็มีเข้ามาปะปนนะคะ คนดีมีคนไม่ดีก็มี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการทำอะไรก็ตาม ถ้าไม่อยากให้งานเราผิดพลาดถ้าไม่อยากเสียความรู้สึกเสียใจก็อย่าไปคบคนที่ไม่ดีมาก การทำงาน ในแดนไกล ต่างถิ่นต่างแดนดีมากค่ะสองไม้ ราศีพิจิกมีธุรกิจหลายอย่าง ทำเงินให้ทำเงินนะคะทำเงินทำกำไร การงานเป็นรูปเป็นร่างความสำเร็จการตอบรับดี ผลงานของคุณดีค่ะราศีพิจิก มีเสน่ห์มีความเมตตา มีคนนับหน้าถือตามีคนเชื่อถือ The Hierophant ใจกว้างมากสายบุญมากเรื่องบุญไม่เคยขาดเรื่องการทำบุญเรื่องการสวดมนต์ ทำบุญให้กับคนด้อยโอกาส โรงพยาบาลโลงศพ สัตว์นะคะ ผู้พิการคนยากคนจน ขอให้บอก King of Cup นี่นะใจบุญสุนทานจริงๆทำให้ตั้งตัวได้เร็ว บุญดีบารมีดีวาสนาดีจึงรวยเร็วสำหรับราศีพิจิก พลังงานคือพลังงานผู้นำพลังงานเศรษฐี ราศีพิจิกนะ พลังงานเศรษฐี เรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอก4ดาบ ระวังเครื่องในคุณให้ดีตับไตไส้พุงกรดไหลย้อนนิ่วถุงน้ำดีตับ อะไรล่ะมดลูกรังไข่ ความเจ็บป่วยที่เป็นโรคประจำตัวระวังนะคะ ฮอร์โมนที่ไม่สมดุลก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอได้ง่ายหรือไม่ก็บริวารอาจมีเกณฑ์ความเจ็บป่วยอ่อนแอ จึงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะสำหรับราศีพิจิก งานเดินนะคะงานก็เดินเงินก็มา ความร่ำรวยก็มาสุขภาพมีเกณฑ์อ่อนแอ ขออภัยค่ะ สุขภาพมีเกณฑ์อ่อนแอ อาจเป็นอุปสรรคในการทำงาน บ้างดูแลกันบ้างนะคะสุขภาพเนี่ยสำหรับพิจิกอะ ในเรื่องความรัก ในเรื่องความรัก ความรักของราศีพิจิก ในเดือนกรกฎาคม King of Cups คุณเป็นคนที่พลังงานดี รักใครทุ่มให้เต็มร้อย บางทีก็เกินร้อย พลังงานนี่นะ รักจริงหวังแต่ง แต่เดี๋ยวก่อน คุณจะมีการคุย คุณจะมีคนมาสนใจ ในเดือนนี้ถ้าคุณเปิดโอกาสเปิดใจคุยกับคนบางคน คุยกับความรัก จะมีคนเข้ามาชอบคุณมากกว่า2คนขึ้นไปค่ะ คุณจะพยายามรักษาความรัก ความหวังดีนั้นๆ คุณจะมอบความรัก แบบคนที่แบบ ซื่อสัตย์มากเลยนะ เป็นคนจริงใจ เป็นรักที่แบบว่าคุณต้องการให้ ระหว่างเราอะมีความปรารถนาที่ดีต่อกัน โดยไม่ต้องรีบเร่ง โดยไม่ต้องใจร้อน ความสัมพันธ์ขอให้มันเริ่มต้นไปแบบ เป็นไปโดยธรรมชาติ แบบค่อยเป็นค่อยไป ความสัมพันธ์แบบไม่รีบร้อน เป็นความสัมพันธ์แบบเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นลูกครึ่ง เป็นคนไกลได้ ผิวสองสีรูปร่างสันทัดไม่สูงเกินไป แต่ก็ไม่ได้เตี้ยมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ใจเย็นนะคะ รูปร่างเจ้าเนื้อสักหน่อย เป็นคนที่ อ่อนหวาน เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนใจบุญ เป็นคนนิ่ง มีเหตุผล มีความลักษณะเป็นผู้ใหญ่ ความรักในเดือนนี้นะ มีเกณฑ์มีโอกาสคบคนในลักษณะแบบเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนไกล เป็นคนไกล ความรักมักจะเป็นไปในรูปแบบของ ติดต่อสื่อสาร ด้วยความห่างไกล ด้วยเรื่องของงาน ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไปในทิศทางที่ดี เริ่มมองเห็นความสัมพันธ์แบบเป็นรูปเป็นร่าง มักมีของขวัญของฝาก ส่งของขวัญ ส่งของฝากให้แก่กัน ดูแลกัน แต่ก็นั่นแหละ มันมีสี่ดาบ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างระมัดระวัง ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ดีก็ลดสถานะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นกัลยาณมิตรได้ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์มัน มีทางเป็นไปได้ ความสัมพันธ์ก็จะแบบ ดูใจกันไปเรื่อยๆ ยังไม่มีการแต่งงาน ยังไม่มีการแต่งงาน ยังไม่มีงานมงคล แต่เป็นไปในลักษณะของการคบการคุย การรู้สึกดี ความสัมพันธ์ที่บางทีก็ทะเลาะกันบ้าง ก็ค่อยๆศึกษาดูกันไป เรียนรู้กันไป ความสัมพันธ์ก็บางครั้งก็ดีบางครั้งก็มีการทะเลาะกันบ้างนะคะในเรื่องของความรักของราศีพิจิกในเดือนนี้ ส่วนใครที่ มีคู่ครองแล้ว สำหรับราศีพิจิกส่วนใครที่มีคู่ครองแล้วต้องบอกว่า ตั้งหน้าตั้งตา ทำมาหากินสร้างฐานะเพื่อครอบครัว มีเกณฑ์การเปิดกิจการมีเกณฑ์ทำกิจการมีเกณฑ์การสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อ ลูกที่จะเกิดมาในอนาคตเพื่อสามีเพื่อภรรยา ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อครอบครัวเพื่อคนรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ นี่คือพลังงานของราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม ระวังคู่แข่ง ส่วนเรื่องของเงินเรื่องของงาน ดีมาก การงานพุ่ง การเงินก็ไหลมาเทมา จะเหน็ดเหนื่อยเพราะบริวารลูกน้องสักหน่อย ในเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่บอกระวังโรคประจำตัวระวังโรคเกี่ยวกับตับไตไส้พุงกระเพาะอาหารลำไส้ ระวังเรื่องของฮอร์โมนความอ้วนความไม่สมดุล ระวังความเจ็บป่วย ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามทุกท่าน ตอนนี้แม่หมอทำคลิปลงเรื่อยๆลงทุกเดือนแต่ว่าท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่แม่หมออัพลงใน channel เรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ